ใบ้นักเตะปริศนาสองคนรู้ข้อมูลอีกหนึ่งคนเป็นสปาย ไปชมกันเลยจ้ะ
เริ่มใคร
เริ่ม
เริ่มปีกาก็ได้เริ่มของคุณอะ
คำหนึ่ง
ไก่
แข็ง
อืม
อืม
ฉลับ
คิวก็หมดกันหมด คิวก็หมด
แลบ
เชิงลึกเลยนะอันนี้คือเชิงลึกเลยนะ
โอ้โหลึกจัดเลย
ขวา
ขาว
จุดโทษ
คม
ฉลาด เครียดว่ะอันเนี้ย
เวส เวสแฮม
จูเนียร์
วินิซิอุสเหรอวะ
นี่ มันมาไงวะเนี่ยโค้ช
ผมเป็นสปายครับผมขอตอบครับ
เอ้า
เฮ้ย
แฟรงค์ลำพาดป่ะ
ใช่เหรอ
แฟรงค์แลมพาร์ดไม่ใช่หรือเปล่า
ได้ป่ะเฉลยมาเลย
โค้ชมันเป็นแลมพาร์ดได้ไง
ก็ลำพาดเป็นโค้ชไง
ใช่เปล่า
อะไรอะเฉลยมาดิ
เออถูกต้องเออเออ
เอ๊ะ
ไม่พอ
มึงเก่งจังวะ
พอมันเริ่มแบบ
พอคำมาเริ่มเยอะมันเริ่มให้ข้อมูลได้ข้อมูลผมว่าได้ได้จุดโทษ
เออ
เออว่าเขารู้เพราะจุดโทษพี่แน่เลย
เวสแฮม
ไม่แต่จุดโทษกองลงกองหน้ามันก็ยิงเยอะ
จุดโทษเวสแฮม
เหมือนพี่เคยพูดว่าจุดโทษพี่จะให้แลมพาร์ดยิงว่ะ
แล้วก็มึงบอกฉลาดอะกูรู้เลย ไอคิวร้อยห้าสิบ
แค่ไม่คิดถึงพอลสโคเลยเหรอวะ
ไม่มันมันมันจะพอเอาสามคำนี้มาประกอบผมนึกถึงคำเดียวแฟรงค์ลำพาร์ดได้แล้วผมได้คะแนนนะครับผมแฟรงค์ลำพาร์ด ได้จากฉลาดเวสแฮมจุดโทษ
จะเชลซีก็ตรงตอนแรกกูจะแปดแต่ก็ตรงไปอีก
เออ แต่กูพอกูรู้แล้วกูบอกจูเนียร์เลย
และในเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมช่วยหา spy นะครับว่า spy จะเป็นใครนะครับ
สูง
อืม
หืม
เหรอวะ
แข็งอ่ะ
อืม
เอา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 แม่งมาใช้บ้าง
เออ
เหยินเนาะโรนัลโญ่
เหยินเหรอ วอลเล่
โอ้
คม
อืม ขาว
โยก
<laughs> มามาไอ้นี่ละมาซ้ำแล้วเริ่มเริ่มเริ่มบนแล้วเริ่มบนแล้วมงอะ
แดง
แถบ
ฮะ อะไรนะ
แถบ
แถบ
แถบ ไปต่อ
แทบ
แถบ
ลึกนิดนึง
ลึกเลยเหรอ
มึงเอาความมึงก่อนไม่ต้องสนใจกูหรอก
อืม
เดี๋ยวมึงจะโดนโหวตเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงอะ
ไม่หล่ออะ
เก้า
หน้า
ผมขอผมเป็น spy
เออ
อาเก้า
ใคร อาเก้า
อืม
เฉลยเลยพี่ก้า
สูงนะคิดดีๆให้ต่ออีกครั้งหนึ่งเอ้า
สูงสูง โยงด้วย
กูยอมละนึกไม่ออก
อ่ะ อ่ะ เอ้ยเองผิดนะครับผมมันโลกมันโลกรีบตอบ
ไม่ตอนแรก ไม่ตอนแรกกูกูว่ากู
ไม่ตอนตอนแรกตอนแรกกำลังคิดว่าเอ้าเฮ้ยปุ๊บมันเปลี่ยนหมวดยังวะ
กู
อืม
ตอนแรกแม่งแข็งมากูไอ้เหี้ยไม่บดเลยไหม
ใช่ใช่ใช่
แข็งเหรอ
<laughs> อันแรกกำลังเฮ้ยมันมันเปลี่ยนหมวดยังวะ
คำตอบที่ถูกต้องคือปีเตอร์คราวช์
อ๋อ
อ่า โอเคนะ
มาร่วมกันหานักเตะปริศนาและสปายไปด้วยกันนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจว่าพวกเรารู้สึกยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ
หล่อ
หลอก
หลอก พูดอะไรไหม จ่าย
ฉลาด
ขวา
ช้า
ช้าหนวดอะ
เข่า
บอลโลก
เกือบได้ไหม
เกือบนี่คืออะไร
เกือบ
เออเกือบ ได้ไหม
ได้แหละแต่
มันกว้างไปเหรอ
ไม่เข้าใจ
ไม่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 มีความหมายใช่ไหม
ไม่เข้าใจเลย
เกือบแล้วมึงได้มึง
ไม่มีความหมายใช่ไหม
มึงเกือบโดนโหวตแล้วไอ้สัสเออเอาว่ามาหนึ่งครับ
จะได้โหวตละ คาดไม่ถึง
เข็มขัดสั้น
โอ้ย
เอาเลยไหม
มึงอะไรกันนั้นเลยเหรอ
เอาไปก่อนวนไปก่อนวนไปก่อนเดี๋ยวกูให้ข้อมูลไม่ต้องกลัวกูไม่อยากให้เยอะไงเออไม่อยากให้เยอะ
เหรอ เข็มขัดสั้นนะ
เข็มขัดสั้น
เข้าชิงอ่ะ
ไม่ได้ช่วยเหี้ยเข้าหมดเข้าชิง ต้องสโคปแล้ววะกูว่า
โอ้โหไม่ถูกแล้วกันแล้วเราอะสปายเปล่าเอาให้ถูกตัวนะ เออที่จินตนาการไว้อะ
กระทิง
เบอร์สิบ
ปวดแม่งเลยไหม เบอร์สิบเนี่ย
คิดดีๆคิดดีๆ ผมอยากโหวตแล้วอะจริง ผมอยากโหวตแล้ว โหวตไอ้เฮงพี่คิดเหมือนกันไหม
กูโหวตมึงทั้งคู่เลยแหละอ้าวกูคือใครก็ได้
เดี๋ยวผมให้คำนึงเดี๋ยวพี่พี่รู้เลยว่าไม่ใช่ผมอะ
อ่าเอออ่าเราให้วนถึงรอบใหม่สักที
อ่ามึงต้องพิสูจน์ตัวเองกับพี่ก้าละ
อืม
กูว่าพี่ก้าเนี่ย คนดี
เอาว่าพี่อาคนดี
พี่ก้าคนดีกูมั่นใจกูก็เป็นคนดีมึงอะ
อืม
spy แต่กูแค่แบบติดเล่นเยอะไปหน่อย
มึงคิดว่ากูเป็น spy
ใช่กูเป็น spy เอาหนึ่งคำนะพิสูจน์ตัวเองหน่อยว่ะ
นะ
อ่า
คม
เอาหนึ่งคำอะไรหลอกหลอก spy ไปเดี๋ยวผมหนึ่งคำบอกให้พี่รู้เอง
เอ่อเมื่อกี้มึงอะไรนะสิบใช่ไหม
อืม
กูสี่แล้วกันเอ้า
เยอะไปเปล่า
สี่
กัปตันโอเคป่ะใช่ยัง
โหวตแม่งเลยแล้วกัน
เออโหวตโหวตโหวตมึงอะ
เอา
เอ้า
โหวตมึงอะ
ว่าผมเลยเหรอ
เออเลย
ไอ้ยผมมีสิทธิ์ตอบได้ป่ะ
<coughs> ถ้าตอบได้ก็เสมอตัว
อ่ะ อ่ะ
อ่ะตอบได้เสมอตัวคือมึงเป็น spy ไหมก่อน
อ่ะ
เป็น spy ไหม
อ่ะเป็น spy
เป็นไหมนะเป็น spy ตอบได้เสมอตัวตอบไม่ได้แพ้แต่มันแคบมากๆเลยเราให้มันเยอะเกินไปนะ
เออ ตอนแรกกูนึกว่ามึงด้วยซ้ำเอา
ไม่ใช่
เพราะว่าพูดพูดเมื่อกี้พูดพูดถึงกระทิงอ่ะ
ผมปั่นเฉยๆเออ
เลยเลยคิดถึงสเปน
อ่ะฮะ
เออแล้วพอแคบมาทางเบอร์สิบ
อืม
มีหนวดด้วยมีเขาฟาเบกัส
อืม
นั่น
อ่าถูก
เพราะว่าแม่งเยอะมากอะข้อมูลเนี่ย
ก็พี่ให้มันเยอะเกินเบอร์สิบเลยผมมาหลบไปเบอร์สิบเพราะว่าสเปนมาเล่นเบอร์สิบ
เบอร์เบอร์สี่
แต่อยู่สโมสรมาเล่นเบอร์สี่
สี่อะสี่อะมันชัดกว่าไงกูก็เลยไม่พูดตอนแรก
ใช่ก็เลยไม่พูดไงก็เลยบอกเบอร์สิบไง
ไม่แต่ว่าแต่ว่ามันพูดก่อนหน้าเขามันมีอันอื่นนะที่
หนวด
ไม่ไม่ไม่ใช่ก่อนหน้าคำเนี้ยมึงพูดอะไรไปบ้างวะที่แบบกูไม่สงสัยแม่งเลยอ่ะ
มันบอกหนวด
หล่อ
เออแม่งโผล่มาหล่อ
เออแต่ตลอดใช่แต่
แล้วแม่งเป็นตัวเปิดด้วย
เออ
ใช่ใช่
เออ
เออกูก็เลยเออเหี้ย
คือตอนแรกบอกบอกบอกเบอร์สิบอ่ะ
เออ
ก็คิดอยู่
อืม
พอมีสี่มาปุ๊บ
มันชัดไปผมบอกแล้ว มันเยอะไปพี่แทนที่จะรอผมพิสูจน์ตัวเองไปให้ข้อมูลมันน่ะตัวเองโอ้
ปวดหัว
เนี่ยเดินเกมผิดอ่ะคุณดูสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ารอดตัวไปเสมอตัวไป
อ่าโอเค
เราเสมอตัวไปนะโอเคนะก็หมวดผู้เล่นที่เลิกเล่นไปแล้วประมาณนี้ต่อไปเป็นหมวดของผู้เล่นที่เล่นอยู่นะ
อืม
ได้เสียละตัวเนี้ย
อืม เบื่อ
อะไรวะ
ขาว
ปวดเลยปะ
ปวดเลยปะล่ะ
ไม่
ดำ
ไม่กูกูไม่ได้หมายถึงไอ้นั่นนะกูหมายถึง
ดำ อ่ะแล้วแต่นะอ่ะดำ
อ่าอ่า
เออ
ดำดำนะเราดูก่อนดูก่อนดำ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 
อ่าดูไป ไม่คมอ่ะ
เร็ว
แข็ง แข็งนี่แหละ
แค่เนี้ย
ใช้ใช้ได้ทุกข้อ
อืมคล่อง
อ่า
อ่าอันนี้
คุณดูเป็นคนดีนะ
เหวอ
เหวอเหรอ
โอ้เวอร์
เข้าเขาเข้าเขา
อืม เหวอเข้าอยู่
พุ่งแรง
อะไรอะไรพุ่งแรง
แล้วแต่จะตีความ
ไม่สูงอ่ะ
มึงเริ่มแปลกๆแล้วนะ ตอนแรกมึงใช่แปลกๆแล้วนะ
เราต้องเราเราเราต้อง
หลบหลีกเหรอ
เออเราต้องให้แบบ
หลบหลีกสปายเหรอมึงหลบกูด้วยตอนเนี้ยกูเริ่มสงสัยมึงแล้ว
ขวา
อ่าขวา
อืม
ความหวัง
ความหวังเลยเหรอ
ความหวัง ของใครไม่รู้ล่ะ
อืม อืมหน้า
ซึม
น่าซึม ตัวปั้น
ตัวปั้นนะ
อืมนี่น้ำมันหรือเปล่า
อืม
อืม
วืดนะ
หลุดน้อยนะ หลุดน้อยไหมหลุดสปายไหมหลุดแล้วข้อมูลหลุดหลุดน้อยนะ
ไม่ หมายหมายถึงว่าวืดเนี่ยคือ
แปลว่าอะไร
เออ
เออตีความเองตีความเอง
เออตีเขาพี่ตีเขา
ตีความเอาตีความเอา
นี่โหวตซะมั้ง
อืม
อืม
จะโหวตไหมล่ะสปายอ่ะ เราอ่ะสปายแล้วเปล่า
พี่กำลังคลิปอยู่นะ
เอ้ยกำลังคิดอยู่นะครับน้องๆตอนตอนกูรอดยังนี่กูรอดยังดูเป็นคนดียัง
ศาสตร์
นะ
ดูเป็นคนดียัง
ดูเป็นคนดี
ดูเป็นคนดีนะไอ้ตัว
อ่าดูเป็นคนดี เลขสาม
โอเคโอเค
นะ
ทำไม่ดีทำดี
เออ
ทำไม่ดีทำไม่ดี
เป็นคนดี
โหวตเลยไหมโหวตเลยไหมใช่ไหมโหวตเลยอ่ะไปโหวตเลย
<laughs> ว่าเลยไหม ว่าเลยว่าเลยพี่กะ
พี่ตอบ
อ่ะตอบ
คือ มันก็ควรจะเป็น จักสั้นอะไรนะ
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมเขาไปได้ถึงแจ็คสันได้ไงวะ
มึงอาจจะเลขสามบอกใช่ไหมเพราะสามป่ะ
พี่พี่พี่รู้เพราะอะไรพี่รู้อะไรว่ามันเป็นแจ็คสันอ่ะอ่ะ
แล้วแล้วแล้วอันประกอบกัน
คล่องเหรอช่วงไอ้แถวคล่องคล่องแถวนั้นแหละ
คล่องแข็งเร็วอะไรนั้นแหละ
อ่า
แล้วก็ไม่ไม่เออทื่อ
แล้วก็ทื่อ อ๋อ
อ๋อคำนี้
ไม่
คล่องแข็งเร็วทื่อมันก็เออมันก็มีไม่กี่ตัว
อ๋อแล้วก็ดำดำแล้วก็อะไรนะที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับกองหน้าอะไรตอนแรกกูนึกถึงแจ็ค
อืม หน้าหมกหน้าไง
หน้าบอกหน้า
เออกูถึงนึกถึงแจ็คสันนี่แหละกูก็เลย เร็วกับขวาไปก่อนเพราะว่าดำดำแหละแล้วไม่คมเนี่ยกองหน้าเนี่ยแล้วได้พีเออได้พีไปเลี้ยงอยู่ไม่กี่ตัว
อ่า มีอยู่ไม่กี่ตัว อืม
โอ้โหเราไปไอ้นี่เขาว่า
แต่ที่ตอนแรก
เดิน
โอ้เยอะนะเยอะ
ที่ตอนแรกกูไม่ถึงแจ็คสันก็คือ
เกมผิดว่ะเออ
ปีนี้มันเริ่มคมไง
อืมอืม
กูว่าเอ๊ะใช่ป่าวะพอไปดำทีมอื่นอาร์เซนอล ไม่ไม่ไม่มีเออไม่มีนะดำอาร์เซนอลแมนซิตี้ดำความหวังไม่มี
ในสายตาเธอที่อ่า ความหวังกูสาหลอกกันนะ
ไม่มีแล้ว
เออ
ความหวัง
ความหวัง
ของใครไม่รู้ล่ะเออก็เสมอตัวไปแต่ไปเรารอดรอดตัวไปนะ
เออ เออ
เออ
เก่งว่ะ
ข้อต่อไปนะครับผม
เร็ว
ขวา
หึ
เอาแม่งก็ดีไหม
<laughs> ขาว
ฮอลแลนด์
อืม
คนไหนอยู่ประเทศฮอลแลนด์วะ
เอออยู่เยอะนะ
คล่อง
อืมปีกอะ
ซ้าย
แพง
สามสิบล้านในเวน
เขา เขา
สามสิบล้าน
เขาเขาภาคกูทุกคำเลยว่ะเออ แล้วแต่แล้วแต่
เพลงเหรอ
แต่แล้วถูกแล้วแต่ผมไม่แพ้แล้วกัน
อืมเซ็ง
หลุด
เด็ก
เด็กเหรอ อืม
เด็กเด็ก
เล่นแม่ง
คิดดีๆ
อะไร
คุณคิดดีๆก่อน
อะไร อ๋อปั่นนะ
ปั่นอะไรวะ
เออ
แป๊ก
ปั่นแป๊ก
ปั่นแป๊กด้วยอืม
พริ้ว
รอบนี้ต้องสโคปสักนิดนึงแล้ว
เหรอ
อืม
โหแม่งสโคปปุ๊บนี่แม่งรู้เลยนะ
อืม แม่งรู้คือหมายถึงกูเหรอ
<laughs> เฮ้ยผมจะไปรู้เหรอเออ
อ่าโอเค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 
ว่ามึงหรือเปล่า
คุณเพิ่งสงสัยผมเดี๋ยวผมให้ข้อมูลคุณเดี๋ยวคุณไม่สงสัยผมเลย
เออ จริงเหรอ
จริงจริงจริง
อืม เก๊ก
มันต้องแสดงความเป็น
ความเป็นคนดี
ความเป็นคนดีก่อนได้ไหมอ่าพี่พี่พี่ต้องแสดงความเป็นคนดีออกมาอ่าพี่พี่แสดงออกมา
ออกมาแล้วอะ สองหนึ่งนัดไหนมันแพ้สองหนึ่งวะ
อืม
มีมดีไหม
เออดีอันนี้ดี
ดีนะ ดีนะ
เอออันนี้ดีผิดฟอร์ม มันมีมันมันมันมี
โหวตเลยไหม
โหวตอะไรอ่ะตะกี้ยังไม่ชัดอีกเหรอคุณสงสัยผมหรือเปล่า
มันมี
ไอ้ผิดฟอร์มเนี่ยคือ
เอาผิดฟอร์มเหรอ
คือมันไม่ scope ไง
อ๋อยังไม่เจาะอ๋อให้อ่าอ๋อยังยังไม่เจาะ
อ๋อเขาบอกให้คุณ scope แล้วแต่คุณไม่เจาะไง
เดอะล็อก นักมวยปั้มมาแล้วเนี่ย นักมวยปั้มบอกว่าวะ
โหวตเลยไหมโหวตเลยไหมโหวตเลยไหม
เออนักมวยปั้ม
เอางี้ คำนี้นะ กูไม่อยากพูดนะแต่กูเป็นคนดีแล้วสปายแต่รู้ก็ได้
อืม
เดือดล็อกเนี่ยคือชัดแล้วกว้างด้วย
ฟังดีๆนะฟังดีนะ
เออ
มังกรฟ้า
ไอ้เหี้ย
อย่าว่าแต่สปายเลยสัตว์เอาไปก่อนเลยโหวตไหม
อะไรวะ
คิดดีๆ
สแวัก
สงสัยใครอยู่ตอนนี้
สงสัยไอ้เฮงเนี่ยแหละ
อ่า
มึงว่าโหวตเลยมั้ยล่ะหรือมึงอยากจะพิสูจน์ตัวเองอีก
ไม่สงสัยผมปะล่ะ
ไม่นะเขา
ไม่เขาเขาอยู่
มึงดูเข้าเขาอ่ะ
เอาอีกสักอีกรอบรอบหนึ่งแล้วจะโหวตเลย
มึงว่า
เอาไหม
โหวตเลยปะล่ะ
อีกสักรอบแล้วโหวตเลยไหม
ข้อมูลเยอะไปได้สักรอบอ่ะโหวตแม่งเลยดีกว่ามั้ง
<laughs>
หนึ่งสองสาม
เออ
เออมึงสบายปะ
ไม่ใช่ครับ
เอา
ผมสบายครับ
<laughs>
กูก็ว่าไอ้เหี้ยมังกรฟ้าเด็กที่กูบอกอะไอ้นักเตะคนเนี้ยคือใครก่อนดีกว่า มึงรู้ไหม
แอนโทนีไง
อันโตนี่
อืมใช่ไหม
ใช่
เออ
แล้วมึงรู้เพราะอะไร
ปั่นอะไรเงี้ยปั่นแบบลูกข่างปั่น
ลูกข่างปัน
ปั่นเร็ว แอคอะไรพวกนี้ ใช่ไหมสแวัก
สแวักนี่คืออะไรเออไอ้เหี้ยกูก็กระดาษ
นี่เก๊กอะไรเงี้ย
เออ
เออเก๊กอะไรเงี้ย
ไม่คือมันที่กูบอกไงว่าเก๊ก
ผมรู้ผมก็เลยเริ่มแบบใส่ตอนแรกๆไม่รู้ด้วยเอาจริงแบบตอนแรก
คือไปลังเลเป็นพี่อ่ะเพราะแม่งพูดว่ามีม
เออพอตอนแรกกูรู้แล้วตอนแรกกูน่าจะรู้แล้วก็เลยไปทางมีม
เออ นั่นแหละพอมันเริ่มมีเมื่อไหร่กูก็ไม่ใช่มันนี่หว่าแล้วกูก็เลยบอกว่า
แล้วตอนแรกอ่ะกำลังคิดอยู่ถ้าพูดหมุนปุ๊บคือรู้เลย
ใช่
เออหมุนเนี่ยคือกูก็เลี่ยงอยู่มันก็ใช่ไอ้
เออ
ตอนแรกกูกูแบบพยายามแบบโยนหินถามทางว่าแพงอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีใครว่าอะไร
อืม
มีมีเซลเซลอยู่แต่ว่ากูว่าน่าจะแพงจริง
อืม
เด็กอะไรเงี้ยยังได้อยู่ ผิดฟอร์มเงี้ยแบบปั่นอย่างเงี้ย
เออ มันเหมือนแบบ ไอ้เฮงมันตอบแบบ
กูได้จากมึงเยอะกูได้จากมึงเยอะกูได้จากมึงเยอะ
พอใช่ปุ๊บแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มคุยไปหาพี่แล้วแต่แล้วพอแม่งมีมปุ๊บเนี่ยโอ้แม่งชัดเลย
ชัดเลยคนดีแน่นอน
ไม่แล้วตอนแรกมันบอกขวา
เออ
คือมันถนัดซ้ายไง
อืม
แต่กูเข้าใจว่าปีกขวา
อ่าก็แล้วแต่ตีความ
เออตอนแรกเองบอกปีก
เออ
อันนี้บอกสาย
เออ
อืม
กูรู้มันถนัดซ้ายแต่มันบอกขวากูว่า เอ๊ะ ปีกขวา
ไม่กูกู play safe ไปก่อนเท้าขวาจัดคนเท้าขวามันเยอะกว่าอยู่แล้วกู play safe ไปก่อน
เออ
เนี่ยกูเข้าใจว่าแม่งปีกขวาแน่
เออมังกรฟ้านี่ไม่เข้าใจจริงเหรอ
เธอ
เบเบเบดไงลูกข่าง
อ๋อกูไม่ได้คิดถึงลูกข่างอะไรกู
ไอ้เชี่ยมังกรฟ้าคือเบเบ โอเค รอดตัวไป อ่ะ
อืม
ผมเริ่มก่อน
อืม
เอ้ยไม่เลยไปทางมึงแล้วกัน
อ่าผมเริ่มก่อน
เมื่อกี้มึงโดนโหวต
เออ
<coughs>
ผอม
สูง
ยาว
อืม
อืมดูดูดูแบบไอ้นี่มากเลยนะดูดู
แปลกละ
safe
อย่าออกเยอะอย่าออกเยอะดูดูกันไปก่อน
นะ ยาว อืม พอพอสูงแล้วยาวเลย
เออ
อืม เจ็บ
ด
เร็ว
อืม เร็วเหรอความหวัง
ำหวังเนี่ย
เออมาความหวังกัน
คุณก๊อฟผมมาเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ก๊อฟผมให้ไปก่อนความหวัง
อืม
ขาว
เออ
ดำขาวด้วย
อืม
คม
หน้า
อีบรา
ครับ อีบาฟังดีนะคนดี
อืม
ลิ้นทอง
หึ ง่วงอ่ะ
โอ้ยเออแจ็คสันอีกแล้ว แจ็คสันมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ชอบภาคนะเอ้ยชอบปั่นนะ
<laughs>
โย
ฮะ
ฮะ
โย
โย
โย โย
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 สโคบเลย
เออสโคบเลยสโคบเลย
เอาไปเลยเหรอ อีเกียอีเกียคนดูเขารู้ถ้าคนดูเขารู้อ่ะคนดูเขาฟังอยู่เขารู้แน่นอน
อีเกีย
อีเกีย
อีเกียเหรอ
เออเกีย
อืม
บางนา
สเปนนะ
โหวตแม่งเลยแล้วกันเนี่ยเฮียสเปนเนี่ยเอา
รอแม่งเลยไหม
กูโหวตละ
เอาเอาเลยไหม
สเปนเอา
อ่าหนึ่งสองสาม
สเปนเอา
เอ้า
อะไรสเปนอะไรอ่ะ
ทำไมคิดเป็นผมอ่ะ
ก็สเปนไง
สเปนเนี่ยคือ
พี่เชื่อผมดิมันไม่ใช่ผม
สเปนอะไรอ่ะ
ใช่เอาเอางี้ดีกว่าใช่ใช่เองแล้วอย่างแรก
ไม่ใช่
สเปนคืออะไร
สปายอะมันรู้แล้วว่าคือใคร
ไม่สเปนอะไรอ่ะ
มันเคยเตะอยู่ลีกสเปน มันเคยเล่นอยู่กับโอเดการ์ด
ใช่เหรอ
อ๋อ
อยู่เรอัลโซเซดาด
เออผมเป็น spy อ่ะพี่ขอโทษที
เห็นป่ะมันอะรู้แล้วพี่ก็รู้แล้วว่าพี่เป็นคนดีกำลังจะบอกเลยว่าอีกอีกรอบนึงอ่ะจะโหวตแล้ว
โอ้โหแต่สเปนเนี่ยกูก็คิดว่าแบบ
ใช่ใช่
นึกว่าเป็นคนสเปน
เออ หรือแบบ
อ่ะ
เล่นอยู่ลีกสเปนเนี่ยคือกูจำไม่ได้
ดำหน้าสูงขาวสูงสูงผอมเจ็บ
อ่า
ผอมผอมดำ หน้าเนี่ยผมก็นึกถึงไม่กี่คน
แล้วพี่ก้าบอกว่ารอบแรกพี่ก้าบอกขาวแล้วรอบต่อไปพี่ก้าบอกด
เออ
อ่าผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นสีเขาไม่น่าจะพูดถึงสีผิวก็น่าจะพูดแบบ อาจจะเป็นแบบสีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยไหม
ตอนแรกที่กูพยายามจะพูดที่พูดว่าอีบาร์แล้วกูบอกเฮ้ยเสียงว่าวะ
อ่า แต่อีบาก็ทำให้รู้นะ
ำอืม
ว่ามันสวีเดน
อืม
ใช่ใช่พอมันพอเอาสวีเดนดำผอม อะไรอย่างเงี้ยมาประกอบกันอ่ะผมก็เลยเดาว่าอ่ะอีซักแล้วเล่นทางอีซักก็แล้วกัน
โอ้โห
ผมก็เลยลิ้นทองเอ้ยรู้ว่าลิ้นทองคืออะไรปะ
รู้
สาริกาไง
รู้นะ เออโอเค
อืมว่าแล้วมึงรู้แล้ว
เออชอบดูเกมนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโออยากดูอีกครับพี่หรือว่า
อืม
อยากจะร่วมสนุกกันก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อจะชวนมาเล่นกัน
โอเค
นะวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมใครยังไม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน
โอเค บายครับ
สวัสดีครับ